อืมสวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้ เพียบเลยค่ะ นี่ดูได้เลย นี่เขาให้มาแล้วนะคะ ลูกโมโม่เพียบเลยเมื่อวาน เมื่อวานเจ้าของสวนเท่าแก่นะนะ ให้มาห้าลูก ห้าลูกวันนี้เพื่อนเอามาให้อีกเต็มเลยค่ะ นี่
ไอ้ที่รัก
นี่นี่ค่ะ อ่า นี่ ให้เต็มเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าทำไมเขาถึงไม่เอา นี่ค่ะ เป็นรูข้างในนิดเดียวนี่นะเนี่ยเป็นถือว่าเป็นที่นี่เขาเรียกบูเรียว คือใช้ไม่ได้ เป็นเงินเป็นทองไม่ได้ อันนี้นี่นะเขาไม่เอา แล้วที่เจ้าของเขาให้นะ เอาอีกอ่าอ่าอันนี้อันนี้ส่วนนี้ให้แม่เอาไปเลยแด บิบิกลางด้วยมันแกนี่
อืม
แมงกินจุดเนี่ยนี่นะค่ะ อืม
อ๋อเดี๋ยว
นี่แล้วก็เป็นหัว นิดๆเนาะเรากินได้ค่ะ อร่อยนะนี่ดูเต็มเลยนี่ ใครสนใจเจ๊ก็ต้มข้าวโพดมากินเนี่ยนี่
หมวยข้าวโพดก็ออกไม่หมด
ข้าวโพด ข้าวโพดต้มเต็มเลยนะคะนะนี่ขนมกลางวันอันนี้จะกินหมดได้ยังไง นี่ น้ำชา อันนี้เท่าแก่ซื้อมาให้ค่ะซาโจ้เขาให้มาแล้วยังอดจะกินลูกซูโมโม่นี้ไม่ได้เพราะมันอร่อยพริกกับเกลือก็เอามาเหมือนเดิมค่ะพริกกับเกลืออืมนี่เรามานั่งกินกันดีกว่า
หายไปทางนู้น
อืมนี่เออผมไม่เอาหรอกน้ามึงน้าเป็นทหารพิการรับกันนะกินไม่ถูกเลยค่ะ มันเยอะจัดไม่รู้จะกินอะไร อืม
เดี๋ยวถ้าไม่พอก็ลูกไหนทางนู้นนะครับ มีต้น
<laughs> มี น้องเด็กเป็นส่วนๆเลยนะคะ
นี่ไป น่ะลูกเล็กๆแดงๆเต็มหมด
เดี๋ยวลองชิมดูก่อน ว่ามันเป็นยังไง อย่างนี้แหละค่ะพออยู่ที่นี่ในสวนนะ ถึงน่ากินผลไม้ เขาจะเอามาแจกกันเต็มเลยค่ะ ไม่ได้ซื้อไม่ต้องซื้อ เพราะมันมีเต็มสวนเลย เพราะว่าพวกแม่บ้านนะคะพวกอะไรเขาก็จะมาอารูไบต์มาทำงานเสริมเขากี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมงเขาก็ว่ากันมา ถ้ามาแต่เช้าก็กลับไวแล้วเขาก็จะให้เพราะของมีตำหนิเล็กๆน้อยๆเขาก็จะให้ให้เอาไปกินนะไปให้ลูกๆกินนะแจกเพื่อน เพราะตอนนี้เพราะเวลานี้ก็คือว่าออกเป็นรุ่นรุ่นแรกค่ะแพงมากค่ะ แพงมากเราซื้อกินไม่ได้หรอก ตามซื้อได้ซื้อซื้อก็ซื้อได้แต่แต่ไม่ซื้อหรอก มันแพง สามสิบบาท ต่อหนึ่งลูก ซื้อไหมคะ ไม่ซื้อหรอก ของฟรีเพียบแบบนี้ ซื้อทำไมข้าวโพดเดี๋ยวเขาก็เอามาให้ค่ะ
เจ๊ชอบของฟรี
ไอ้คนฝากมามันเริ่มว่าอีกแล้ว เจ๊ชอบของฟรี
ซื้อก็ไม่ซื้อ
อืม อืม ไม่คิดเลยว่าจะหวานมาก อาจารย์ร้อยหก
ดูกาแฟดีกว่า
อืม
กาแฟ กาแฟอะไรนะ
นะ กาแฟผสมนม กาแฟเยลลี่
มันกาแฟแบบ กาแฟราดกะทิ
อืม นม หวานมากค่ะ
เอ้าวันนี้เยลลี่ทำไม
ลูกท้อ หวานมาก ฝนยังไม่ตก ถ้าฝนตกแล้วก็รสชาติก็ไปละ ไปกับน้ำฝน
ลูกไม่ไหว
อืม เดี๋ยวได้ไก่มาเอาโมโม่ดีป่ะ เดี๋ยวจะ เกิดมา
ไม่เรียกไม่จ้างก็ไม่มาไม่มา ใจ
มันบอกเขาไม่มา อืม
พี่ไก่ขี้เกียจมา เหมือนเราเลยขี้เกียจไป
เดี๋ยวไปให้ตอนเย็นก็ได้
ไปให้แกตอนเย็นเนาะ
อืม หวานจริงๆ
ปอกดูมือดิมันน่ากินนะ ไหลลงจกจกจกน้ำ
ว่าจะเอาไอ้นั้นหน่อย
นี่ ชูอยู่ในกระเป๋า
ลืม เอามาถ้ามีแต่จ้วมา ต่อข้าวโพดค่ะ รู้สึกหิวข้าว
กินตอนนี้กับตอนกลางวันไม่ต้องกินข้าวแล้ว
อิ่มไหมจ๊ะ ของกินเยอะจัดให้แมว เขาให้มัน ให้แมว เนี้ยว เนี้ยว
โดนไป
เอาไปแล้ว <laughs> ไม่เอา
เนโคมันไม่ชอบ
อืม อิ่มไหมอ่ะล้อไปสองอันนะ
เนโค เนโคชอบกินขนมปังเหรอเนโค
เนโก เนโกจัง
เนโก
อืมเนโก
เนโกจัง
เนโกจัง โนราเนโกแบบนี้เขาเรียกว่าโนราเนโกแมวไม่มีเจ้าของนะ โนราเนโก ถ้าเป็นประเทศประเทศไทยเขาเรียกอะไรแมวขโมย กิน เรียกว่ามา
ลูกมันหายไปไหนละ
อืม ซูมแมว ซูมไม่ได้ มือเปลี่ยน ข้าวโพดกาแฟนะคะ เขาให้มาต้ม เต็มหม้อเลย เมื่อวานเราไม่ได้กินข้าวเย็นกินข้าวโพด ไม่ได้อดนะคะ กินข้าวโพดก็อิ่มแล้ว จริงหรือเปล่าเขาว่าข้าวโพดสีเหลืองเนี่ยกันมะเร็งได้
อย่าไปพูดนอกเรื่อง Google นะมีหมดเลย ถ้าพูดนอกเรื่อง Google แล้วไม่มี
อืม บรรยากาศ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ถ่ายเพลินไป
บรรยากาศไม่ค่อยดี
เดี๋ยวได้เจอกันคลิปหน้าฝนจะตกค่ะ